ไททันตัวเตี้ยมายกหลังขึ้น 1 นิ้ว โดยการเปลี่ยนก้อนโหลดจาก 3 นิ้วเป็น 2 นิ้ว กระต่ายจากร้านสตางค์ล้อโตธิดาเซอร์วิสมาแล้วค่ะ วันนี้มาส่งงานมิตซูบิชิไททันตัวเตี้ยค่ะ คันนี้ค่ะลูกค้าเคยมาดัดแหนบที่ร้านแล้วรอบนึง ซึ่งลูกค้าบอกว่าทรงนี้คือชอบมากตอนที่ลูกค้ามาปรึกษาช่างนะปรึกษากันพักใหญ่เลยนะคะ ไม่ใช่ว่าปุ๊บปั๊บทำเลยนะจนกว่าเข้าใจจนช่างว่าโอเค ถ้ารับได้แล้วอยากได้ทรงนี้ก็คือ จัดให้แล้วก็แต่ก็ต้องยอมรับความแข็งกระด้างนิดนึง ซึ่งลูกค้าโอเคชอบ ลูกค้าบอกต้องการ ลูกตาลช่างแบงค์จัดให้พอทำเสร็จปุ๊บปั๊บลูกค้าบอกนี่แหละที่ต้องการ แต่จริงๆไททันตัวเตี้ยถ้าทรงเนี้ยมันคือจะสวย แต่ถ้าเราใช้รถทุกวันนะคะ อย่างคุณพี่ท่านเนี้ยเขาใช้รถไปทำงานทุกวันน่ะ มันเหนื่อยค่ะ ขับมันเหนื่อยสวยแต่เหนื่อยอ่ะใช้คำนี้ดีกว่าเนาะสวยแต่เหนื่อยก็เลยแบบว่า ไม่ได้แล้วลูกค้าก็เลยว่า ใส่ไปได้วันหรือ2วันรู้ดัดแหนบไปได้วันหรือ2วันลูกค้าโทรกลับมาว่า ไม่ได้ต้องการจะเอาขึ้นมีวิธีแก้ปัญหาไหมปัญหาแก้ได้ค่ะ ก็คือเอาขึ้นอย่างเดียว ก็มาสรุปก็คือให้ช่างเปลี่ยนเป็นก้อนโหลดจาก3นิ้วเป็น2นิ้วค่ะ แล้วก็วิ่งไปซื้อสาแหลกมาเพราะว่าสาแหลกไททันเนี่ยมันจะใส่ไม่เหมือนกันอื่นสาแหลกไททันกับบิ๊กเอ็มเนี่ยมันจะอันนี้เดียวนี่ค่ะ ก็ใส่เป็นก้อนโหลด2นิ้วไปแทน ก็จะยกหลังขึ้นอีก1นิ้ว ก็จะเหลือช่วงเด้งเพิ่มมากขึ้นคราวนี้ก็จะขี่นิ่มขี่สบายมากขึ้น ยังไงก็ต้องขอบคุณลูกค้ามากเลยนะคะ ที่มีปัญหาแล้วกลับมาที่ร้านก็คือ ไม่เปลี่ยนใจไปร้านอื่น แล้วก็โทษความผิดให้เป็นทางร้าน ให้เป็นความผิดของทางร้านว่าเอ้ยร้านทำไม่ดีนู่นนี่นั่น อันนี้ไม่ใช่แต่คุณพี่ท่านนี้มีปัญหาแล้วคือกลับมา เราคุยปัญหากันตั้งแต่ต้น เราก็เลยเข้าใจกันตั้งแต่ต้นยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณพี่มากเลยเพราะช่างถามเลยว่าอ่ะถ้าอยากได้รับได้ทำให้แต่ก็คราวนี้ลูกค้าก็รู้แล้วว่าโอเค ถ้าแบบนี้คือ ได้ทรงมันสวยมันก็ขี่ได้ค่ะ แต่เราก็ต้องรับให้ได้ก็แค่นั้นเอง มันก็จะกระแทกหน่อยๆหน่อยๆเนาะหน่อยๆ <laughs> ต้องให้เจ้าของเขามาเม้นเองว่ากระแทกหน่อยๆไหม <laughs> นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะก็มา ขึ้นแม่แรงเอา3ขาออกเลยค่ะนี่ค่ะ จริงๆไม่อยากให้ลูกค้าเสียเงินหลายต่อค่ะ ถ้าเชื่อช่างที่ช่างแนะนำนะ จะเสียเงินต่อเดียว จะไม่ต้องเสียหลายต่อไม่งั้นลูกค้าท่านนี้เกรงใจมากเลยเสียเงินต้อง2รอบทั้งดัดแหนบทั้งเปลี่ยนชุดโหลดใหม่เพราะมันต้องเปลี่ยนใหม่ยกชุด เกรงใจลูกค้ามากเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วไงก็ส่งงานได้ค่ะ รอบนี้น่าจะจบเนอะพี่เนาะ <laughs> ขอบพระคุณมากเลยนะคะ มีปัญหาอะไรเข้ามาที่ร้านมาคุยกันให้มันจบแล้วก็ เราก็จะเข้าใจกันง่ายๆนี่ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะหลังดีดขึ้นมาอีก1นิ้วก็จะทรงประมาณนี้เลย ขี่แค่นี้ก็พอแล้วค่ะเนาะขอบพระคุณค่ะ